สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะเอารถลูกค้าไป ติดตั้งถาดสไลด์นะครับจะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้น ลูกค้าก็ติดต่อกับที่ร้านไว้แล้วเรียบร้อยเราก็บริการให้นะครับเป็นผู้ช่วยนะครับดูแลให้ทุกเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับสปรินเตอร์คันนี้จะเป็นช่วงยาวนะครับ นี่ อันนี้ก็คือลูกค้าเอาไป ทำตกแต่งไว้นะครับ ไม่รู้ว่าแต่งเสร็จจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าไปถ่ายอีกที นี่มีบุ เหมือนบุซับเสียงกันความร้อนด้วยนะครับ ปูพื้นใหม่ แล้วก็ลูกค้าเขามีติดตัว แอร์ครับ แอร์ที่เป็นแบบว่า แบบจอดรถแล้วเปิดแอร์ได้ครับ นี่นะครับ ตัวแอร์ที่ลูกค้าไปติดมาแล้วก็ฟิล์มเป็นรอยนิดนึงครับนี่ ตรงนี้นะครับเป็นรอยพองครับ พองจากข้างในเดี๋ยวผมไปพาไปดูข้างใน อันนี้ก็คือเป็นบริการนะครับจาก อำนาจนะครับซื้อรถกับอำนาจไม่ต้องห่วงนะครับ ในนี้มืดนิดนึงไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ฟิล์มมันแบบว่า มันพองครับ น่าจะเป็นตอนที่ติดนะครับช่างอาจจะรีดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวนัดช่างมาเปลี่ยนแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเสร็จผมจะเอาไปติดให้ลูกค้านะครับ ถาดสไลด์มอเตอร์ไซค์ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ออกเดินทางมาจากที่โชว์รูมแล้วนะครับกำลังจะไปที่ร้านใส่ถาดสไลด์มอเตอร์ไซค์นะครับที่ ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนมอเตอร์เวย์ ข้างหลังก็จะโล่งๆนิดนึงนะครับเพราะว่ายังทำอะไรไม่เสร็จเลยลูกค้าให้เอามาใส่ ถาดสไลด์ก่อนนะครับเพื่อจะได้แบบตอนเอาไปตกแต่งใส่เบาะใส่อะไรพวกนี้มันจะได้ เก็บงานให้เรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ อาสานะครับ บริการให้กับลูกค้า เดี๋ยวมาดูว่าถ่ายใส่ไปแล้วเป็นยังไงถาด สไลด์เนี่ยมันมีหน้าตายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาถึงที่โรงงานแล้วนะครับนี่โรงงานสำหรับใส่ถาดสไลด์ครับ นี่อันนี้ก็คือเตรียมงานไว้แล้วนะครับวันนี้มาติดตั้ง ทีมช่างกำลังดูจุด ขึ้นจุดร้อยสายไฟต่างๆนะครับ เมื่อคืนมาพักที่พัทยานะครับว่า ระหว่างรอ ช่าง ติดตั้งถาดสไลด์นะครับ กำลังพา ผู้ช่วย ไปหากาแฟทานตอนเช้านะครับ บรรยากาศที่พัทยา
เราต้องตั้งรถให้มันตรงก่อนนะครับ ยังไม่ตรงเนาะ เดี๋ยวก่อน ปุ๊บดับเครื่อง เสร็จปุ๊บเราเช็คก่อนว่าอย่าเพิ่งลงรถพรวดพลาดนะครับเอามือจับไว้ก่อนเช็
ว่ามันล็อกป่ะ
คดูว่า รถยังอยู่ไหม
อ่าฮะ
และที่บอกว่าให้ใส่เกียร์หนึ่งไว้เพราะว่าการรถมันไหลออก
เผื่อรถไหลอ่า
ใช่ อันนี้สำคัญนะครับ รูพวกเนี้ยสำคัญอย่างสมมุติว่า
อ๋อ
ถ้าลูกค้า ขี่รถสปอร์ต S 1000 RR นะครับ ล้อมันจะเล็กกว่านี้ก็คือเลื่อนมารูหน้า
ครับ
หรือเขาชอบรูหลังก็คือเบอร์ที่3เนี่ยก็คือ
มันจะมีระยะนิดนึง
ใช่มีระยะของเส้นผ่าศูนย์กลางของล้ออีกทีนึงขึ้นอยู่กับตอนที่เขากระชากออกว่ากระชากออกง่ายหรือยาก
ครับ แต่ละคัน
แต่ถ้าเกิดกระชากออกยากเนี่ยแสดงว่าล้อมันแน่นมากแน่นมากแต่ถ้าเกิด
ล็อกแน่น
ง่ายเลยแบบกระแทกตึ้งแล้วออกเลยอันนี้อันตราย
ครับ
แล้วก็ตัวอันนี้ของเรามี2ไซส์มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
ครับ
S 1000 RR พวกรถสปอร์ตเนี่ยเหมาะจากอันนี้ ขันน็อตเบอร์2สลับกันได้แล้วก็ตัวถ้วยนะครับจะมี2ไซส์เหมือนกันอันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก ก็ใช้คู่กัน
ครับ
ครับย้ายทั้งสองโอเค อันนี้บอกอีกอันนึง ล็อกล้อเราสามารถสไลด์ได้ ขันน็อตตัวนี้ออกเก็บไว้เลยแล้วก็คลายนี่นะครับ4ตัวมันจะสไลด์ถอยหลังได้
อ่าฮะ
นะครับเราสไลด์รูไว้ได้
ครับ
เสร็จปุ๊บถ้าเกิดจังหวะที่รถที่ขึ้นมาพร้อมกัน2คันเนี่ยแฮนด์มันจะชอบชนกัน
อ่า
แล้วก็สไลด์หนีกันก่อน
เยื้องกันนิดนึง
เยื้องกันนิดนึง
ครับ
ครับ เดี๋ยวมัดเชือกก่อน แต่ของผมนะ แกคงเป็นอยู่แล้วเนาะเจ้าของรถ
ครับคนเล่นรถก็ น่าจะมีจุดยึดของแต่ละคันอยู่แล้วเนาะ
ครับ เชือกแกน่าจะใช้เป็นอยู่แล้วมั้งครับ
ไม่น่ายากครับ
น่ายากเนาะ มีเชือกให้12เส้นนะครับ
ครับผม
ก็ดึง อย่างที่ผมบอกอย่าเพิ่งดึงแรง พยายามอย่าปล่อยรถไว้
แต่จริงๆตัวนี้มันจะล็อกอยู่แล้วเนาะระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ในระดับหนึ่งครับใช่
แต่ก็มีโอกาสไหลได้เหมือนกัน
คืออันเนี้ยล้อหน้าเขาใหญ่เนาะมันก็เลยเหมือนจะแน่นแต่ถ้าเกิดเจอพวกล้อหน้าเล็กๆเงี้ยครับ
ครับ
มันจะแบบโคลงเคงง่ายมากแล้วมันจะเอียงโดยที่เราไม่รู้ตัวก็มี
อ่า
ให้ระวังนิดนึงอย่าแบบ ถ้าเกิดมีคนช่วยก็ให้เขานั่งค่อมก่อน แค่ค่อมเฉยๆไม่ต้องทำอะไรครับ
ประคองไว้เฉย
ประคองไว้ เสร็จปุ๊บแล้วเรามาเช็ค การตรงของรถครับ ว่าเรามัดตรงหรือเปล่าอย่าเอียงซ้ายเอียงขวาเนาะ
อ่า
ดูรถให้มันตรงๆ
ตอนขึ้นเนาะ
อันนี้เรียบร้อยพร้อมขึ้นแล้วนะครับ
แต่ถ้าวิ่งจริงๆก็ยึดหลังด้วยก็ดี
ยึดดึงข้างในรถอีก4เส้น
อ๋อ
ต่อ รถคันหนึ่งจะใช้ทั้งหมด6เส้น
ครับ
จะดีมากเลยครับ
เพราะตอนเราวิ่งเข้าโค้งอะไรนะพี่
ใช่เพราะว่าอันนี้แค่2เส้นเนี่ยมันก็ยังให้ตัวได้อยู่
อ่าครับ
เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิด4เส้นเลยเนี่ย มันจะนิ่งมากแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากจะให้ดึงอีก4เส้นที่เหลือเนี่ยไปดึงอยู่บนรถ
ครับ ครับ
มัดกับที่รถไว้อย่ามามัดที่ถาด
เพราะ ถาดมันก็จะถูกดึงด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้เริ่มมาขึ้นอย่างที่บอกตอนแรกตอนนี้มันยังล็อกอยู่ใช่ไหมครับการให้มันปลดล็อกก็คือเอาออกนิดนึงปุ๊บ
ครับ
แล้วก็ยกได้เนี่ยครับ
ครับ
มันจะยกได้ พอยกปุ๊บรอไว้แล้วก็อินไว้ครับแล้วก็ปล่อยเลย
ให้มันเลยหน่อย
ครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
400 โลนะครับคันนี้
การทำงานของเขาควรสตาร์ทเครื่องด้วยเพราะมันใช้แบตเตอรี่
ครับ
เสร็จปุ๊บให้ตาเรามองกลไกนี้นะครับผม ให้มันขึ้นไปคล้องข้างบนนู้น ขึ้นไปคล้อง ปั๊บแล้วก็พอ
ครับ
ปล่อยสวิตช์ให้มันหยุดเสร็จปุ๊บตอนนี้ยังยกไม่ได้ใช่ไหมครับให้เราถอยหลังไปหน่อยนึง ปุ๊บเนี่ยมันยกได้ละยกรอไว้เสร็จปุ๊บทีนี้ขึ้นได้เลย
ครับ
ก็กดขึ้นได้เลยนะครับ ปั๊บ พอจังหวะขึ้นปึ๊บ
โอ้ 400 โลสบายสบาย
ใช่ พอขึ้นเสร็จปุ๊บ จังหวะที่เขาตบลงปึ้งคว้าไว้ก่อน ไม่ให้มันไหลเข้าไป
อ๋อเผื่อน้ำหนักมันเทไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่มันเทไปลงไปข้างหน้านะครับ ปล่อยมันดึงไปเรื่อยๆให้สังเกตน็อตตัวนี้ ปุ๊บ พอเข้ามาชนก็คือล็อกเรียบร้อย
ล็อก ครับ
เพราะตัวนี้จะเป็นตัวล็อกไม่ให้ราง
กระดก
ดีดขึ้นข้างบน
ครับ
ทีนี้ก็ ไปดึงรัดอีก4เส้น
อ่าฮะ
ลงจุดที่เราเดี๋ยวเราใส่ห่วงไว้เนาะแล้วก็ทีนี้ก็เดินทางได้เลยนะครับ
ครับ โอเค สบายสบาย Sprinter น่าจะใส่ได้ สองคันได้อยู่เนาะถ้าคันไม่ใหญ่โอเค
โอ้สบายเลย สบายเลยครับ
ครับผม
ดูนะครับ
ไม่ต้องกดนี่ก่อนอ๋อ
ไม่ต้องกดเลยไม่ต้องกดอะไรเลยดึงออกได้เลยเนี่ยใช้พลังเยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิ
ตามน้ำหนักของรถด้วยเนาะแต่ละคัน
ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นรถสปอร์ต2คันน่าจะเบากว่านี้ครับ แล้วพอมันเงยขึ้นปุ๊บอย่างที่บอกปล่อยปุ๊บ
โอเค
แน่มันจะล็อกอยู่ เสร็จปุ๊บถอยได้เลย เอาอันนี้ขึ้น เหมือนเดิม ปึ๊บ
เดินหน้า
เดินหน้านิดนึง ให้มันล็อก
กดข้างบน
แล้วปลดข้างบน
โอเค
แล้วก็ลง
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ นี่ Sprinter เนี่ยจริงๆเป็นรถคันใหญ่แต่ว่าก็ขับไม่ยากนะครับ ผมตั้งล็อกความเร็วไว้ที่ 110 นะครับ มันจะบอกว่า 100 เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปสัก 110 ทีนี้เราก็สามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ นี่ ตากล้องมาถ่ายตรงนี้ให้หน่อย ตรงหน้าจอนี่เห็นไหมครับ นี่คือตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าเลย เราไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับนี่สังเกตเท้าผมนะ ไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะครับก็คือวิ่งตามคันหน้าเลยเรา แค่ประคองพวงมาลัยเฉยๆในกรณีที่เราเดินทางไกลนะครับ Sprinter ก็เป็นรถที่ ขับง่ายขับสบายเลยครับ ครับนี่ก็เป็น หนึ่งภารกิจนะครับที่ บริการ ใส่รางสไลด์มอเตอร์ไซค์นะครับ ให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวรอว่ารถคันนี้ลูกค้าทำเสร็จจะทำอะไรบ้างใส่เบาะใส่อะไรไปแล้วนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีระบบครบเลยคันนี้ระบบอินเวอร์เตอร์สำหรับเปิดแอร์ที่เป็นแบบแอร์มอเตอร์โฮมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ Sprinter นะครับอยากจะตกแต่งแบบไหนอะไรยังไงก็ปรึกษาได้ คันนี้ลูกค้าเขาก็ออกแบบเองหาอะไร กิจกรรมที่ลูกค้าทำก็คือ ขับมอเตอร์ไซค์ก็เลยเป็นรางสไลด์ใส่มอเตอร์ไซค์นะครับ ลูกค้าท่านใด มี คำถามหรือมีอะไรเกี่ยวกับรถ Sprinter หรือรถเบนซ์ทุกรุ่นนะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผมไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนกดติดตามช่องของผมไว้และคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมนะครับอยากซื้อรถเบนซ์โทรมานะครับสวัสดีครับ